คนแบบนี้มันต้องประนามนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าในมุมมองของคนที่ข้ามมาจากต่างประเทศอะที่เจ้าหน้าที่เขาให้รอถึง6 โมงเช้าเนี่ยรอไม่ได้อ้างว่าออกกฎมาไม่บอกล่วงหน้าถามจริงๆเหอะมึงไม่รู้กันเลยเหรอว่าประเทศชาติหรือทั่วโลกเนี่ยเขาเดือดร้อนเพราะไวรัสโควิดเนี่ย กันทั่วไปหมดเขารู้หมดว่าควรปฏิบัติตัวยังไงควรทำตัวยังไงไม่ใช่ว่ามึงมาเถียงมารั้นมาดื้อกับกฎกติกาที่เขาตั้งไว้เขาตั้งไว้เพื่อ save สังคม save ทุกคนในประเทศเนี่ยให้ปลอดภัยมึงมาจากต่างประเทศมันคือกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วกฎเขามีอยู่แล้วมึงต้องรู้ตัวดิไม่ใช่ว่ารั้นว่าเถียงกูไม่ยอมกูไม่ยอมเขาให้มึงรอถึง6 โมงไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ามึงดูประเทศอื่นเขารอเป็นวันข้ามวันข้ามคืนเขายังรอกันเลยเพื่ออะไรเพื่อสังคมแต่นี่มึงเห็นแก่ตัวพวกมึงมันเห็นแก่ตัวเกินไปมึงรั้นมึงเถียงจับมาลงโทษให้หมดเนี่ยติดคุกแม่งหลายๆปีปรับแม่งหลายๆแสนเอาให้มันเข็ดถ้าเกิดมึงมีเชื้อไวรัสติดกลับมาเนี่ยมันมาแพร่กับสังคมเนี่ยใครเดือดร้อนก็สังคมเดือดร้อนหลายๆคนที่เขาไม่รู้เรื่องกับพวกมึงไม่ได้ไปเที่ยวหรือไปอยู่เมืองนอกกับพวกมึงเนี่ยต้องเดือดร้อนไปด้วยถ้าเกิดมึงกลับมาแล้วมึงเดือดร้อนเฉพาะครอบครัวมึงอะตายไปเลยไม่มีใครสนใจหรอกแต่นี่มันต้องมาเดือดร้อนหลายๆคนมึงช่วยกันรับผิดชอบหน่อยดิในสังคมเนี่ยเขาเตือนเนี่ยเขาบอกเนี่ยเขาออกกฎมาให้มึงทำตามเนี่ยมันจะได้ปลอดภัยไวรัสมันจะได้หายไม่ใช่มารั้นมาดื้อมึงรั้นมึงดื้ออย่างเงี้ยแล้วเป็นไงพอมันระบาดมึงโทษใครมึงก็โทษนายกโทษคนนู้นมึงไม่ต้องถามหรอกนายกกูก็ไม่ได้ชอบอยู่แล้วแต่ณตอนนี้ไวรัสมันอยู่ในประเทศเนี่ยมึงไม่ควรที่ไปโทษคนนู้นโทษคนนี้มึงไม่รับผิดชอบตัวมึงเองมึงต้องโทษตัวมึงเองมึงไม่รับผิดชอบสังคมมึงเห็นแก่ตัวเนี่ยมึงต้องโทษตัวมึงเองก่อนมึงรักพ่อแม่รักครอบครัวมึงไหมถ้าเกิดพ่อแม่มึงติดครอบครัวมึงติดมันจะเป็นยังไงถ้าเดือดร้อนแต่ครอบครัวมึงอะไม่มีใครว่าแต่มึงจะพาให้สังคมเดือดร้อนไปด้วยอย่าเห็นแก่ตัวอย่ามักง่ายไอ้พวกเนี้ยจับติดคุกให้หมดหลายๆปีปรับมันหลายๆแสนให้มันเข็ดให้มันรู้ว่าเฮ้ยมึงจะรั้นดิเฮ้ยมันเป็นไวรัสมันเป็นวิกฤตเนี่ยที่ว่าทุกคนเนี่ยกลัวกันอยู่เนี่ยแต่มึงมารั้นมาเถียงอย่างเงี้ยไม่ยอมให้เขากักตัวเนี่ยมึงมันเห็นแก่ตัวประณามแม่งให้หมดไอ้พวกเนี้ยมึงมากับใครมึงชื่ออะไรประณามหมดตามชื่อมันเลยมันชื่ออะไรมึงมาใครมึงจะบอกนะเจนค่ะเจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วมากับโบลันลันละทุยมึงอย่าเล่นมุกนี้นะกูบอกเลยไปซะออกไปให้หมดพวกมึงอะไปซะมึงสามตัวออกไปจากหัวกูได้แล้วมากับนุ่นมากับโบเนี่ยโอ้โหจับมันไส้พวกเนี้ยมันเห็นแก่ตัวมันมักง่ายมันไม่เห็นแก่สังคมมักง่ายเงี้ยลงโทษแม่งให้หนักพวกเห็นแก่ตัวเนี่ยพวกดื้อพวกนั้นจากกฎนี่ที่เขาตั้งมาเนี่ยมันไม่สมควรพวกมึงเข้าใจไหมโอ้โหมีกฎเขามีตั้งมาตั้งนานเขารู้ทั้งโลกรู้ทั่วประเทศเนี่ยมึงไปอยู่ในรูไหนมารูตูดหมารูขี้มึงเข้าใจไหมโอ้
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ